ครับเอ้ย อัพแป๊บนึง
ทำไมโดดเรียนอุ้ยขอบคุณครับ
ทุกคนเมื่อกี้หนู เจลลี่ไม่ทำอะไรพี่
โอ๊ยฉันไม่ได้ทำ
ทุกคนเมื่อกี้ ทุกคนเมื่อกี้แล้วเราก็แบบ เมื่อกี้ เราไม่ได้ติดอะไรเราก็แบบ แล้วก็ทุกคนเมื่อกี้เราไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะแล้วก็แบบ อะไรวะ กันอ่ะกันรักนะขอบคุณทุกคนจะได้ขนมมาให้ นะคะรักนะ
รักนะ
ไม่ลองแล้วเห็นไหมเก่งไหม
เก่งมาก
อะไรอ่ะ อุ้ยเขารู้ได้ไงอ่ะ
อย่า
ดี
ถูกอ่ะ
อย่าดี อย่าดี
ก็ลงมากินขนมข้างล่างได้นะกินข้าวกับพี่เอลอยู่ข้างล่าง
โอ้เดี๋ยวไปกินด้วยหิวข้าวบ๊ายบายนะ มามา หน่อยเอาขนมมาให้ น่ากลัว ฉันทำอะไรลงไป อย่าดีทุกคนอย่าพูด ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนมันเป็นแค่แบบว่าเราจูบแก้มกันให้แบบว่ากำลังใจ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เติมลิฟต์หยุด ไม่ใช่ตัวบาทแล้วนะ ทำไมปากแดงอ่ะ เผลออ่านออกไป เติมทาลิปเองไงคะ มีลิปค่ะ ตัวเองมีลิปสติกเนาะ ก็ทาลิปเองเลย